เราจะมาทานบุฟเฟ่หอยพ่อแบงค์ราคาหัวละ199 บาท
โลนึงตอนนี้เกือบ200นะทุกคน ถ้าเรากินไปสัก1โลแล้วก็คุ้มเลยเนี่ย
ใช
มากินหอ่ยแครงกันนะฮะ
บุฟเฟ่เนี่ยหอยก็ควรกินยำตำอะไรอ่ะอร่อยมากถึงมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง iBank Diary ครับ และนี่คือรายการ
ไอซัด
แบงค์โซ้ยครับผม EP นี้นะเราพาทุกคนนะฮะมาแถวย่านสุทธิสาร เพราะวันนี้ครับเรามีภารกิจจะมาทำอะไรครับแม่
เราจะมาทานบุฟเฟ่หอยพ่อแบงค์
มีหอยอะไรบ้างที่เนี่ย
มีหอยแมงภู่มีหอยแครงแล้วก็หอยนางรมค่ะทุกคน
และที่สำคัญนะฮะร้านเขาตั้งอยู่กลางเมืองเลย แล้วก็ขายทั้งหอยแล้วก็ส้มตำนะครับอยู่ย่านสุทธิสาร ซึ่งตอนนี้เราอยู่หน้าร้านเขาแล้วนะฮะ
บุฟเฟ่ที่นี่นะคะราคาหัวละ199 บาทได้หอยเต็มเต็มเลย
เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะพาทุกคนไปดูว่าหอยเขาจะสดไหมนะครับตั้งอยู่กลางเมืองแบบนี้ไปนะครับไป
ไปค่ะ
มาทุกคนตอนนี้นะฮะเราเข้ามาในร้านเรียบร้อยแล้วนะครับร้านนี้เนี่ยเขามีที่จอดรถด้วยนะฮะอยู่หน้าร้านแล้วก็มีทั้งแบบ indoor และ outdoor ตอนนี้เราเลือกออกมานั่งข้างนอกนะครับเพราะว่าด้วยความที่ข้างในเนี่ยคนเยอะมาก
ใช่คนแน่นแล้วทุกคนเวลาที่เรามาถ่ายนะคะช่วงประมาณ 4:30 นะทุกคนก็คือคนเนี่ยกำลังทยอยเข้ามากันอย่างแน่นเลยถ้าเกิดเรามาก่อนหน้านี้ก็จะมีที่จอดรถนะคะแต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็รบกวนนะถามทางร้านเลยว่าไปจอดที่ไหนได้บ้าง
เมนูที่อยู่ในร้านนี้นะทุกคนส่วนใหญ่นะครับเดาว่าเขาน่าจะเป็นร้านส้มตำมาก่อนที่เขาจะมาเริ่มทำเป็นบุฟเฟ่หอยต่างๆนะครับซึ่ง
ค่ะ
หอยต่างๆเนี่ยก็จะมีหอยแครงใช่ไหมหอยนางรมแล้วก็หอยแมลงภู่นะครับแต่ว่าในร้านเนี่ยก็จะมีเมนูเป็นพวกยำต่างๆด้วยซึ่งก็ไม่ได้รวมอยู่ในบุฟเฟ่นะครับแต่ว่าใครที่แบบอยากกินอะไรแซ่บๆเพิ่มเติมก็สามารถสั่งได้นะครับที่เห็นที่น่ากินนะที่เราสั่งไปแล้วก็คือมีเหลาแซลมอนแบบเป็นถาดนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วเราก็ลองสั่งคอหมูย่างเสือร้องไห้แบบ basic basic มาทานดูเนาะพ่อแบงค์เนาะเราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยเมนู
อ่าฮะ
basic นี่เขาอร่อยไหมถ้าเมนู basic อร่อยนะเมนู
ใช่
special อร่อยแน่นอน
ใช่และที่สำคัญนะฮะหอยเนี่ยเขามีแบบตักนะครับเราสามารถตักเองได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นหอยแครงหรือหอยอะไรก็ตามนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันไปดูซิว่าหอยข้างในเนี่ยมันอลังการแค่ไหนครับ
ทุกคนตอนนี้นะคะกำลังจะเดินไปตักหอยแล้วนะคะหอยเนี่ยนะเขาก็มีให้เลือกหลายแบบมากเลยมีทั้งแบบสำหรับลวก10วิแบบสุกนะคะของหอยแครงนะคะแล้วก็มีหอยแมงภู่ด้วยนะคะแล้วก็หอยนางรมที่สำคัญว่าแบงค์ก็มีเกี๊ยวทอดด้วยจริงๆเราอยากกินเกี๊ยวทอด
หอยเยอะเป็นกะละมังแบบใหญ่มากทุกคน
ใช่แล้วก็หอมเจียวโห น่ากินไปหมดเลยอ่ะ
โอ้แม่คนชอบหอยคนบ้าหอยอย่างเรา
ใช่จะบอกเลยว่าไอ้กับแบงค์สองคนเนี่ยเป็นคนชอบกินหอยมากๆเลยนะคะสังเกตได้ว่าเราจะไปทุกที่ที่มีหอยขายนะพ่อแบงค์เราจะไปลองนะคะเขาบอกเลยนะคะว่าถ้าใครนะคะทานไม่หมดนะคะปรับขีดละ50 บาทนะคะแล้วก็เครื่องเคียงถ้าใครตักไปเยอะเนี่ยทานไม่หมดเขาก็ปรับขีดเลย20 บาทเช่นกันนะคะเดี๋ยวขอตัวไปตักหอยก่อนนะคะตอนนี้โกยได้โกยค่ะทุกคน ลวกแบบ10 วิ10 วิแบบสะดุ้งสะดุ้งแนะนำเหมือนเดิมนะคะว่าเราจะกินอะไรอะตักไปให้แบบพอทานก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอเขาปรับมันจะเกิดปัญหาไง
พอทานของเราแค่ไหน
ทั้งกระมังเลยจ้านี่แบบสุกของพ่อแบงค์พ่อแบงค์เขาจะกินแบบสุกเขาจะไม่ค่อยกินเลือดหอยแมงภู่ก็ต้องลอง อันนี้คือ the best เลยนะหอยนางรมกับหอย
อุ้ย ใช้ตะบวยตักเลยเหรอเธอ
ใช่เลยเอาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยวันนี้ไป เดี๋ยวเราไปโต๊ะกันไป
มาครับทุกคนตอนนี้เราย้ายโต๊ะมาข้างในนิดนึงนะเพราะว่าข้างนอกเนี่ยตอนนี้เขาเรียกว่ามหากรรมแมลงวันมานะฮะ
และที่สำคัญข้างนอกนี่นะแดดลงมากด้วยตอนนี้อาจจะมีแดดลำไรลำไรนะคะทุกคนขออภัยด้วยนะคะ
ตอนนี้เมนูของเรามาครบแล้วนะฮะเราไปตักมาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหอยแครงนะครับหอยนางรมหอยแมลงภู่นะครับ
ใช่แล้วก็มีเมนูนะคะที่เราสั่งเพิ่มด้วยนะทุกคนก็มีเหลาแซลมอนนะคะตำถั่วหมูกรอบนะคะแล้วก็มีเสือร้องไห้กับคอหมูย่างทุกคน
หอยแครงทุกคนมันคือหอยแครงแท้ๆเลยอ่ะเพราะว่าปกติบางร้านเขาอาจจะมีแบบอย่างอื่นบ้างใหญ่ๆบ้างอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่หอยแครงนะร้านนี้เขาใช้หอยแครงนะแล้วหอยแครงเนี่ยโลนึงตอนนี้เกือบ200นะทุกคน
ใหญ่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 อะไรอย่างนี้
ถ้าเรากินไปสัก1โลแล้วก็คุ้มเลยเนี่ย
ใช
เรากินห่อยแครงกันนะฮะ
ของไอ้นะทุกคนจะเป็นแบบลวก10 วินะคะ
เฮ้ย
พ่อแบงค์ให้พ่อแบงค์ชิมพ่อแบงค์ชิมนะ
อันนี้แบบลวก10 วิใช่ไหม
10 วิแบบไม่ต้องใส่อะไรทั้งนั้นสดๆเลือด
แบบสดๆเลยเหรอ แล้วมันจะอร่อยเหรอ
อ้ายแบงค์ตอนนี้แบบนัวอยู่ในปากไอ้มาก
นะครับเดี๋ยว
อร่อย
อุ้ยหอยหวานมาก
บอกแล้วแล้วแบงค์ไปเอาลวกสุกมาทำไมก็ไม่รู้อ่ะทุกคน
โอ้หอยแครงลวก10 วิ หวานมากไม่ต้องจิ้มอะไรเลยทุกคนไม่ต้องจิ้มย้ำเลยนะว่าไม่ต้องจิ้ม <laughs> เพิ่งรู้ก็วันนี้ว่าเลือดมันหอมหวาน
<laughs> งั้นต่อไปกินเลือดได้แล้วเนาะ
ใช่กินเลือดได้เลือดอะไรวะ
เลือดแม่น่ะ
ว้าน่ากลัวนี่นะทุกคน แบบเขาให้ขอชิมแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาหน่อยว่ารสชาติเป็นไงนะฮะ
ใช่ ส่วนตัวชอบแบบไหนมากกว่ากัน
โอ้ยได้ทั้งคู่เลยเพราะว่าตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะเขาจะมีความเค็มนำแล้วก็เปรี้ยวตามมาเล็กๆแล้วมันทำให้หอยอ่ะมันยิ่งหวานมากขึ้น
เหรอ หรือไอ้กับแบงค์เนี่ยไม่ชอบทานหอยตัวใหญ่หรือหอยที่เป็นชิ้นใหญ่พ่อแบงค์ไซส์เนี้ยทุกคนมันกำลังดีมันกำลังแบบกินได้ทีเป็นสิบสิบตัวพ่อแบงค์
โกยโกยหน่อยแกะหอยโกยหน่อย
โกยโกย แกหอยโกยอยู่แล้วไม่ต้องห่วงตอนนี้กำลังทำ challenge หอยโกยอยู่นะ มีเสื้อขาวเสื้อขาวด้วยอ่ะเธอ
ระหว่างที่แม่ไอซ์เขากำลังแกะหอยแครงนะเดี๋ยวเราจะขอข้ามไปชิม
กินอย่างอื่นไปเลย
หอยนางรมก่อนนะฮะหอยนางรมก็คือไซส์แบบตัวมันกำลังดีไม่ใหญ่จนเกินไปนะฮะและสำคัญดูมันดูสดมากเลยอ่ะใส่แบบน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเดียวก่อนนะทุกคนเงียบ
คือหอยนางรมนี่เขาควานมาให้เรียบร้อยแล้วทุกคน
โอ้
ดีป่ะ
หวานเจี๊ยบทุกหอยเลยฮะแล้วเขาก็จะมีนี่ด้วยนะเป็นหอมเจียวนะครับพริกเผานะมีให้ตักตรงนู้นนะแบบไม่อั้นเลย
นี่นะทุกคนของไอซ์นะไอซ์ชอบกินอย่างเงี้ยทุกครั้งเลยแบบพูนๆเยอะๆแล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยราดลงไป อ๋อใครอยากได้ช้อนนี้กดหนึ่งเลยค่ะ
เออใครอยากได้ช้อนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ไปละ
ใครอยากได้ช้อนนี้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะครับผม
ไปละ
ใครอยากได้ช้อนนี้อย่าลืมตามมากินร้านนี้ด้วยนะครับผม
พอแล้วได้ไหมอ่ะอยากกินแล้วอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหเป็นไง
น้ำจิ้มเขาเค็มๆนี่
ใช่และแบบเค็มนำนิดนึง
โอ้ดีดีดี
แล้วมันเข้าอาหารทะเลไงเพราะว่ามันทำให้หอยหวานมากขึ้นในความรู้สึกพ่อนะ
น้ำจิ้มดีน้ำจิ้มดีเอาน้ำจิ้มอีกขอชิมหอยแมงภู่
แม่ชิม หอยแมงภู่
หอยแมงภู่นี่ก็คือแกะง่ายกินง่ายทุกคน
โอ
ดูดิ
้ หอยแบบดูล้างมาสะอาดด้วยนะ
คลีนมากคลีนมากเมื่อกี้ฉันยังแบบมีความทรงจำไม่ดีกับหอยแครงอยู่เลยอะ
อ่ะ อุ้ยแล้วในจานแม่นี่คือเป็นแบบจานรวมเลือดอ่ะอันนี้กินหอยหรือกินเลือดเนี่ยเลือดกระฉูดมาก สำหรับใครที่กินแบบสุกกำลังดีแบบแม่แบบนี้นะเรียกว่าต้องชอบแน่นอนเพราะว่าเขาลวกหอยมาแบบเป๊ะเป๊ะ
ดีเลยเธออ่ะไปต่อว่า
นี่คือ
นี่ทุกคนอันนี้คือหอยนี่คือหอยแมงภู่นะคะทุกคนไอก็แกะใส่จานเหมือนกันชอบกินอะไรที่แบบเคี้ยวไปปุ๊บโอ้ใช่เลยฉันได้กินมันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ปุ้งปังเลยใช่ไหม
หอยแมงภู่ราดน้ำจิ้มแบบตะโกน หนึ่งเลยนะ
อืม
หอยดีมาก
เออ
สองน้ำจิ้มที่สุดกินแล้วเรารู้สึกว่าน้ำจิ้มมันไม่ได้หวานน้ำจิ้มมันไม่ได้น้ำจิ้มปลอมอ่ะ
เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดจริงๆใช้มะนาวจริงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จะจริงหรือปลอมไม่รู้แต่ความรู้สึกนั้นคือมันดีอ่ะ
คนดู
อุ้ยแบงค์นะเลือดเยอะ
เลือดหยดอะ หอยแครงคือข้างในแบบล้างมาแบบสะอาดมากเลยหอยแครง ปรับเขาให้
ก็ใส่หอมไปหน่อย นิดๆกรุบกริบกรุบกริบ
กินแบบไหนดีกว่ากัน
ของน้องโรมไอ้ชอบกินแบบพี่เผาของจังไงคือร้านนี้จะบอกนะทุกคนพวกเราแรนดอมกันมากจริงๆเราอยู่บ้านกันเฉยๆแล้ววันนี้แต่รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้อยากกินหอยว่าแบงค์ทำไงดี
search
search แล้วก็ออกมาเลยเธอ
นี่ทุกคนมาแล้วนะฮะ3ตัวจุกๆใส่แบบพริกเผาแบบแม่บ้าง ปาดไป นี่เต็มๆ ไปครับทุกคน
นี่ค่ะ
เต็มปากเต็มคำ
ไปแล้ว อร่อย หอยหวานมากชิ้นนี้นี่สวยๆแพรๆแบบแบะๆ กินหอยนางรมกันนี่ หอยนางรมโคตรสดเลยคลีนมากแบบคลีนมากๆ
สดมากไป จิ้มซีฟู้ด
เฮ้ยพี่แบงค์กินกี่ตัว
ว้า
โอ้
ว้าบอ อร่อยมาก
เฮ้ย
โคตรคุ้ม คุ้มมากวิธีการกินหอยแครงที่ร้านนี้คุ้มนะทุกคนจานนี้จานเดียวนะก็น่าจะคุ้มนะ <laughs> ดูดิได้เยอะมากเลยอ่ะจากที่เราตักมาเมื่อกี้นะผมแกะเปลือกออกหมดแล้วนะแล้วก็เหลือให้มันเป็นเหลือด้านเดียวแบบนี้เราสามารถแบบหยิบอย่างเงี้ยแล้วกินได้เลย
เฮ้ยมันง่ายเกินแล้วที่ฉันนั่งแกะให้เธอตั้งนานเนี่ยเธอไม่ขอบคุณฉันสักคำหรอ
ฉันแกะเองกับมือเลือดนี่อาบมือสองข้างไปหมดราดน้ำหน่อยราดน้ำหน่อยเพิ่มรสชาติหน่อย กินหอยกัน <laughs> เมนูที่เราจะกินต่อไปนะฮะก็คือเหลาแซลมอน
เหลาแซลมอนเหลาแซลมอนเนี่ยนะเขาก็จะมีหน่อไม้มีแซลมอนมีข้าวโพดนะคะนี่ทุกคนไอซ์จะกินแล้วนะแบบแซลมอนหน่อไม้ ไปแล้วนะ
ไงฮะ อร่อยเหรอ
ปลาร้าเขาอร่อยมากทุกคนทุกคนสั่งพวกส้มตำยำอะไรอย่างนี้ด้วยนะทุกคน
ไหนไหน อุ้ยเขามีหน่อไม้แบบที่แม่ชอบใช่ไหม
ใช่แล้วยำเขาเนี่ยจะออกสามรสแต่ว่าไม่โดดหวานนะนึกออกไหมมันจะมีความหวานอยู่นิดๆแต่ว่าไม่ได้โดดแต่มีทุกอย่างมีครบหมดเค็มเปรี้ยวปลาร้ามาหมดเลยเผ็ดด้วย
แล้ว ไหนขอชิมบ้าง เออ
เออเหลารสมากอ่ะเหลาแซลมอนเมื่อกี้พ่อแบงค์ทำหอมหล่นลงไป โกยก็ขึ้นมา จัดไปน้ำชุ่มๆเริ่ม คนกลางมากิน
แซลมอนเป็นไงเลิศไหม
ดี
แซลมอนนี่จานนี้เท่าไหร่นะแม่
300 กว่าบาทมั้งคะ
เดี๋ยวขึ้นราคาให้ดีกว่า
ไม่ใช่ใจ
ข้อดีของร้านนี้คือเขาใช้มะนาวใช่ไหมจริงๆแล้วก็พริกมีพริกแห้งอยู่ในยำด้วยมันเลยทำให้รสชาติมันแบบนัวมากยิ่งขึ้นนะทุกคน
มาเดี๋ยวย้ายมาต่อกันที่ตำถั่วหมูกรอบนะคะปกติไม่เคยทานเลยว่าจะเป็นตำถั่วตำแตงอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่ามันแบบมันไม่เคยกินอ่ะมันต้องกินกับมะละกอเท่านั้นน่ะ
รสชาติเหมือนกันไหม โอ้ยเป็นไง
โหน้ำปลาร้า
ขนลุกเหรอ
ใครใส่ปลาร้านัวๆคลักๆแบบจ้วงๆข้าวเหนียวแบบดูดดิ้วดูดดิ้วนะต้องเลย
เป็นไงจ๊ะ
เอาจริงป่ะ
เอาไง
บุฟเฟ่เนี่ยหอยก็ควรกิน
เออ เออ
ยำตำอะไรอ่ะน่ากินมากอร่อยมากถึงมาก
นี่นะฮะหมูกรอบดูความหนาของหมูกรอบก็คือหมูกรอบแบบเข้ากับน้ำยำมากทุกคนแบบเอาไปราดเอาไปจุ่มหน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็ตักขึ้นมาพร้อมกับถั่วฝักยาวจำนวนมากแบบนี้นะ
สุด สุดๆไปเลย ตำถั่วฝักยาวนี่คือแบบกินไปคำแรกอ่ะขึ้นมากเลยอ่ะเพราะจิ้มจ้วง
มาต่อกันที่คอหมูย่าง
คอหมูย่างเขาก็คือแบบชิ้นใหญ่ชิ้นหนาน่าทานมากเลยนะคะทุกคนจ้วงเข้าไปเอาให้ครบเอาให้ชุ่มแล้วก็ตักมาเลย
โอ้
คำเดียวคอหมูย่างโอ้ว่าไม่ได้นะเธอ
อร่อยทุกอย่างเหรอ ดูความหนาและความฉ่ำนี่จุ่มไป ฟ้าเนาะ
ถูกใจพ่อแบงค์
น้ำจิ้มแจ่วก็อร่อยนะพ่อชอบมากเลยน้ำจิ้มแจ่วแบบเนี้ย
แบบเนี้ย อะไรนะ
ชอบชิ้นใหญ่สะใจ
เสือร้องฮี่
ใช่
<laughs> เสือร้องไห้ทุกคน
รู้ไหมว่าทำไมเสือถึงร้องไห้
ทำไมอ่ะ
เห็นแล้วอยากกินจนแบบอยากกินแทนคนเลยอ่ะเสือก็เลยแบบร้องไห้อ่ะ
อ๋อ
อันนี้เรื่องไม่จริงนะ แม่ฮะ
อร่อยอ่ะเขาหมักดีอ่ะเธอ
เนื้อแบบไม่สุกเกินไปทุกคนมันยังแดงอยู่เลย
ยังแบบแดงอยู่นิด
นี่ สีสวยมาก ไป
ๆเออพ่อแบงค์นะ
เนื้อหอม สรุปกันนะร้านนี้นะทุกคนราคา199 บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นหอยแครงหอยแมลงภู่หอยนางรมนะฮะสดทุกอย่างเลยนะแนะนำเลยว่ามากินแค่หอยก็คุ้มแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ ใช่
แต่ถ้าใครยังอยากกินอย่างอื่นด้วยก็สั่งได้เพราะว่าอร่อยหลายอย่างเลย
ไม่ว่าจะเป็นส้มตำยำแล้วก็ของย่างอร่อยหมดพ่อแบงค์
ถือว่าทำโอเคเลยนะครับไม่ได้แบบว่าเน้นแต่หอยอย่างเดียวใครที่กังวลว่ามาแล้วจะให้มากินแต่หอยเนี่ยนะมันจะไม่น่าเบื่อหรอโหอย่างอื่นคือแบบแซ่บหมด
ใช่ อืม ใช่ แล้วเมนูเขาหลากหลายและเยอะมากๆนะคะ มีทั้งแกง มีทั้งต้มแซ่บต้มจืดต้มอะไรเยอะแยะไปหมด แล้วก็ที่สำคัญนะคะ บรรยากาศในร้านน่านั่งมาก โอ่โถงสะอาดนะคะทุกคน แนะนำอย่างสุด
ร้านเนี่ยสะอาดด้วยนะแล้วก็ตั้งอยู่แถวกลางเมืองนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าแถวสุทธิสารนะทุกคนใครอยากได้
ๆอืม
location เป๊ะๆนะครับแนะนำว่า search ใน Google Map นะครับชื่อว่าร้านนัวนะทุกคนร้านนี้นะครับเปิดตั้งแต่
อืม
11 โมงถึงกี่โมงแม่
5 ทุ่มเลยค่ะทุกคน
โหเปิดยาวนานทั้งวันเลยเรียกว่ากินหอยก็ได้ทั้งวันเลยนะทุกคน
ใช่ค่ะทุกคนและให้มาที่นี่นะคะ ที่นี่เขามีที่จอดรถบริการลูกค้าด้วยนะคะ และถ้าเราขับมาถึงแล้วเราไม่เจอเนี่ยนะคะ ดูซอยใกล้ๆไม่ว่าจะเป็นฝั่งตรงข้ามหรือข้างๆนะคะ มีที่จอดด้วย แต่ถ้าอยากให้ชัวร์เลยนะคะ โทรถามทางร้านได้เลยค่ะ
ไปแล้วครับคลิปนี้นะฮะไอซัดแบงค์โซ้ยนะใครอยากให้เราพาไปกินบุฟเฟ่แบบนี้ที่ร้านไหนอีกหรือว่ามันมีร้านเด็ดๆร้านหอยอะไรให้เลือกกินเยอะกว่านี้นะฮะก็คอมเมนต์มาบอกที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ค่ะ
ไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ
บ๊ายบาย
ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา3คนฝากกด Subscribe ให้ช่อง icebank Diary ด้วยส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย